คำพูดที่เปลี่ยนแปลงผมนะการที่จะมาอ้างว่าตัวเองเนี่ยเป็นมือสมัครเล่นเป็นข้อแก้ตัวตัวเองถ้าอยู่ในวงการแล้วมีแต่ตัวจริงเท่านั้นไม่เอาจุดอ่อนของเราไปเปรียบเทียบกับจุดแข็งของใคร
Investment Master รับปรึกษาจัดหาเงินทุนธุรกิจจากนักลงทุนและสถาบันการเงิน
นี่ขอต้อนรับเข้าสู่ก้องสตอรี่ครับผมก้องนะครับขอบคุณทุกคนนะฮะที่ติดตามก้องสตอรี่ครับติดตามได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ที่ Facebook อายุน้อยร้อยล้านหรือ YouTube Channel นะฮะ Mushroom TV นะครับวันนี้ครับเสนอตอนทำธุรกิจของคุณให้มีออร่าเหมือนซุปตาที่เดินอยู่บนพรมแดงนะฮะเรื่องราววันนี้ฮะมีโอกาสฮะได้ไปงานแต่งงานของคุณบอยพิษณุฮะในวันเสาร์ที่ผ่านมาฮะในวันนั้นเจอดารามากมายเลยเราก็สังเกตฮะทำไมดาราเนี่ยทุกคนเขามีออร่ามากๆเลยเพื่อนๆเคยเห็นไหมฮะเวลาเห็นดาราเดินในห้างเนี่ยหรือเดินในงานต่างๆเนี่ยตัวเขานะเหมือนมีรังสีมีความมั่นใจมีออร่าทะลุทุกคนที่เดินผ่านมาเลยฮะก็เลยเป็นคำถามเพราะว่าอะไรเราสามารถมาปรับใช้กับธุรกิจของเราได้หรือเปล่าทำธุรกิจของเราให้มีออร่าได้หรือไม่ผมเองฮะก็มีโอกาสไปเปิดนิตยสารเหมือนกันไปเจอเจ้าของธุรกิจที่เขาประสบความสำเร็จเนี่ยเขาก็ดูมีออร่ามากๆนะฮะพูดอะไรก็ดูดีหมดเลยฮะแจ็คหมาเวลาสัมภาษณ์เนี่ยเวลาอยู่ท่ามกลางคนนับร้อยนับพันเนี่ยเขามีออร่าเลยมีคำถามครับว่าทำอย่างไรเราถึงมีออร่าได้ มันอาจจะมีคำคำหนึ่งฮะเป็นคำภาษาอังกฤษคำว่า charisma นะหรือดูมีบารมีเป็นที่รับการยอมรับมีความมั่นใจผมเชื่อว่าเหตุผลในการทำให้ทุกคนเนี่ยมี charisma นั่นก็คือการมีความมั่นใจในตัวเองจากความสำเร็จที่เกิดจากการสั่งสมทีละเล็กทีละน้อยครับทุกๆคนนะฮะสามารถมีออร่ามีความมั่นใจอย่างเต็มเปี่ยมได้จากการที่คุณมีความสำเร็จทีละเล็กทีละน้อยและสะสมเป็นความภูมิใจของคุณซึ่งหัวใจหลักสำคัญก็คือว่าคุณต้องเคารพในตนเอง คุณต้องรู้จักให้กำลังใจตัวเองนะฮะต้องขอบอกนะฮะสิ่งเหล่านี้ไม่สามารถเกิดขึ้นชั่ววันข้ามคืนนะฮะดาราทุกคนได้รับการยอมรับจากการทำงานที่สะสมความชื่นชอบจากผลงานที่ดีฮะจาก1วันเป็น1เดือนเป็น1ปีเป็นหลายๆปีนะฮะมันถึงสะสมเป็นบารมีเป็นออร่าได้นะฮะ นักธุรกิจทุกคนนะคนมีบาดแผลอยู่ข้างหลังเสมอแต่เขาสั่งสมความมั่นใจเสียงตอบรับจากลูกค้าเสียงตอบรับจากคู่ค้าเสียงต่างๆทำให้เขาสามารถมีความมั่นใจในธุรกิจได้แต่สิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าคุณไม่รู้จักให้กำลังใจตัวเองฮะการให้กำลังใจตัวเองเป็นสิ่งสำคัญครับทุกธุรกิจมีออนไลน์ครับบางครั้งเสียงตอบรับจากลูกค้าจะทำให้เราท้อใจได้ไม่มากก็น้อยนะฮะแม้แต่เพื่อนร่วมงานเองก็ตามนะฮะเพราะฉะนั้นให้กำลังใจตัวเองจนเป็นความมั่นใจที่ยิ่งใหญ่ทำให้เราสามารถกล้าที่จะนำเสนอสินค้าของเราได้นะฮะตัวผมเองฮะก็เริ่มธุรกิจตั้งแต่เด็กน้อยฮะตอนอายุ 25 ไม่เคยเป็นพิธีกรมาก่อน จ้างตัวเองเป็นพิธีกร คอนเซปต์รายการต้องสัมภาษณ์คนเก่งมากมายบทสัมภาษณ์หนึ่งที่เปลี่ยนแปลงชีวิตผมไปตลอดกาลนะฮะตอนนั้นผมเองอายุ 26 ปี ผมมีโอกาสได้สัมภาษณ์ที่หลุยสยามสังวริบุตรครับเราก็เขินเนี่ยได้เจอแบบว่าบุคคลสำคัญของวงการละครเจ้าของดาราวิดีโอเนี่ยผมก็บอกพี่หลุยฮะพี่หลุยผมต้องขอโทษด้วยนะฮะผมเองเป็นมือสมัครเล่นนะเพิ่งมาทำกองก็เล็กๆนะฮะโปรดให้อภัยด้วยนะฮะพี่ต้องขอโทษพี่ด้วยนะฮะคำพูดที่เปลี่ยนแปลงผมพี่เขาบอกว่ากล้องเราเองอยู่ในวิชาชีพเดียวกันทำรายการทีวีเหมือนกันการที่จะมาอ้างว่าตัวเองเนี่ยเป็นมือสมัครเล่นเพิ่งเข้าวงการเป็นข้อแก้ตัวตัวเองเป็นอย่างมากนะฮะถ้าอยู่ในวงการแล้วทำให้เต็มที่ไม่มีมือใหม่ไม่มีมือสมัครเล่นมีแต่ตัวจริงเท่านั้นนั่นเพราะผมเองนะฮะที่เอาจุดอ่อนของเราไปเปรียบเทียบกับจุดแข็งของคนอื่นเขา เพราะฉะนั้นฮะเราไม่จำเป็นต้องเอาจุดอ่อนของเราไปเปรียบเทียบกับจุดแข็งของใครที่สำคัญคือให้กำลังใจตัวเราเองแล้วโฟกัสมีสมาธิกับสิ่งที่ทำทุกอย่างอย่างเต็มที่ฮะผมเองฮะมีโอกาสได้ present ฮะนำเสนอสินค้า service ของ Mushroom ฮะนำเสนอรายการต่อลูกค้าต่อเอเจนซี่ต่อคนที่เข้ามาร่วมสัมมนาแต่ก่อนนี้ก็คือไม่กล้าที่จะนำเสนอหลายๆเรื่องเอาจุดอ่อนของเราไปเปรียบเทียบกับหลายๆอย่างสมาธิของการที่จะขายธุรกิจหรือขายสินค้าของเราเราโฟกัสว่ารายการเราดีแบบไหนสินค้าเราเป็นยังไงบริการเราเป็นแบบไหนเพื่อบอกแก่ลูกค้าของเราเยอะๆนะไม่ใช่เอาสมาธิมาอยู่ตรงที่ว่าตัวเราเองจะดีหรือเปล่าลูกค้าจะไม่ชอบเราไหมคนในห้องประชุมจะไม่รักเราหรือเปล่าเราไม่ได้โฟกัสที่ธุรกิจของเราแต่เรามาโฟกัสว่าอยากให้ตัวเองดูดีอยากให้เป็นที่รักเพราะฉะนั้นนะอยากจะบอก CEO ทุกคนอยากจะบอกเจ้าของกิจการทุกคนว่าตัวเราเองก็สามารถมีออร่าสั่งสมประสบการณ์การให้กำลังใจความสำเร็จเล็กๆน้อยๆให้เรามีความภูมิใจในตัวเองนะฮะไม่เอาจุดอ่อนของเราไปเปรียบเทียบกับจุดแข็งของใครเพราะที่สุดแล้วนะฮะไม่มีใครรู้เรื่องธุรกิจของเรามากกว่าตัวเราฮะวันนี้ฮะขอให้เพื่อนทุกคนมีความมั่นใจในตัวเองและพร้อมที่จะนำเสนอฮะธุรกิจของเราให้กับโลกนี้ได้รับรู้นะ